สวัสดีตอนเช้าที่บึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นครับผม ผมจะให้ดูวัดเสาเดียวนะฮะ วัด อาอาคารวัดหลังนี้เนี่ยมีเสาเพียงแค่เสาเดียวนะฮะ เป็นการ ร่วมมือของ กงสุลเวียดนามจังหวัดขอนแก่นกับชาวเวียดนามในจังหวัดขอนแก่นนะฮะ บริจาคเงินสร้าง พุทธสถานทางศาสนาของเวียดนามไว้นะฮะประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมกับพระโพธิสัตว์นะพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีทั้งหมดอะครับผม <laughs> เพียงแต่ว่าใช้ศาสนาให้ถูกต้องเท่านั้นเอง <laughs> นะครับผม อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีของมนุษย์นะฮะ ของชาวเอเชียอาคเนย์ด้วยกันระหว่างชาวไทยเชื้อสายเวียดนามกับชาวไทยนะฮะ นะฮะความสัมพันธ์มีเชิงบวกนะครับผม เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยนะฮะช่วงสงครามเย็นเนี่ยเราสร้างความสัมพันธ์เชิงลบเราก็ทำสงครามซึ่งกันและกัน <laughs> ตามมหาอำนาจปั่นครับผม <laughs> วันนี้นะหมดสงครามเราก็มาสร้างความเชื่อทางศาสนาด้วยกันนะฮะ นะครับผมทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีอันนี้ก็คือพุทธสถานของชาวเวียดนามจังหวัดขอนแก่นครับผมสวัสดีครับ